สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธ ที่ สิบห้า พฤษภาคมครับแหมไปโดนขากล้อง <laughs> พุธที่ สิบห้า พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาก็ ลุ้นไม่ขึ้นนะ แต่เขาก็ดูว่าเขาก็เล่นเต็มที่นะครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อคืน เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะศูนย์ประตูต่อสองแหมลูกซอนหลุดเดียว <laughs> ยิงติดเซฟซะได้นะอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันนะครับเช้านี้ขายของเหมือนเดิมนี่ไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไงครับ TeeHuay ยังมาพบกับพี่น้องทุกเช้าจริงๆครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นช่วยทำปรับสภาพความสมดุล มีโปรตีนวิตามินเยอะแยะเลยใน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับช่วยทำให้ ผ่อนคลายแล้วก็ดูแลอวัยวะภายในช่วยยืดอายุอวัยวะการใช้งานของอวัยวะเรานะครับให้ดูดีสดชื่นจากภายในสู่ภายนอกครับวันนี้เป็นน้ำเย็นนะอืม อืม สดชื่น ก็ หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดครับหกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะ เม็ดฟูแดงแดงดิดนะครับก็ ถือว่าเขาก็ทำได้ตามเป้านะครับแล้วก็ อาจจะดูแล้วมีโปรแกรมที่ เข้าทางด้วยเจอทีมไม่แข็งเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนซิตี้ในช่วงสุดท้ายในขณะที่ของเรานี่เจอหนักๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นเกมหนักๆที่เราผ่านได้สอบผ่าน เพียงแต่ว่าเขาเองเขาก็ ยังคงความแข็งแกร่งก็ต้องยอมรับไปนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนที่ชนะบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับมีแต้มเหนือเรา มีแต้มเหนือเราสองแต้มแล้วก็ลูกได้เสียเนี่ย <laughs> หนึ่งลูก เรายังคงได้เปรียบเรื่องลูกได้เสียหนึ่งลูกครับแมตช์สุดท้ายเตะกันในวันอาทิตย์ นะเตะในวันอาทิตย์ สี่ทุ่มตรงทุกคู่นะโดยที่ แมนซิตี้จะเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมครับขุนค้อนเวสต์แฮมทีมอันดับที่เก้าในขณะที่เราเองครับเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่สิบห้า ก็ ทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน นะครับทำให้มันดีที่สุดต้องต้องยอมรับว่าตอนนี้วินาทีนี้ว่าเราเป็นรองนะครับ ในความเป็นในมีมี มีความเป็นรองอ่ารู้ง่ายคือเขาก็เล่นในบ้านด้วยแล้วก็แต้มเขาก็เหนือกว่าด้วย นะก็แต่มันยังไม่เป็นอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องพูดอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้ก่อน มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ยังมีความหวังเกิดหลุด เสมอนะอาจจะต้องวัดลูกได้เสียหรือไม่หรืออาจสมมุติเกิดแพ้ <laughs> ก็ มันเกิดขึ้นได้ในโลกลูกหนังใบนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราเองเราก็ต้อง อย่าไปยอมอะไรง่ายๆก่อนเมื่อวานก็มีบอก โยนแชมป์ให้ซิตี้เหอะก็มีนะก็มีเข้ามาก็เขาคือผมเข้าใจนะผมไปห้ามความคิดอะไรไม่ได้หรอกของของแต่ละคนนะเพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงให้ความคิดตัวเองมันโอเคอย่างที่ท่านบอกว่ายอมแพ้แมนซิตี้ถ้าเผื่อท่านเป็นแฟนบอล Arsenal นะ ผมก็จะคิดกลับว่า อืม นะเชียร์มาตั้งสามสิบหก สามสิบเจ็ดนัดเนาะ <laughs> เชียร์มาตั้งนานอ่ะเออสมมุตินะว่าท่านนั้นเป็นแมนเออเป็นเด็กของ Arsenal นะก็คิดเออ เชียร์มาตั้งนานว่ะเชียร์มาตั้งสามสิบกว่านัด กี่เดือนน่ะที่พวกเราเชียร์พอมาถึงท้ายๆเอายอมแพ้แม่งไปแล้วเสียเวลาป่ะ <laughs> แต่ถ้าเผื่อพวกท่านเป็น แฟนทีมอื่นอันนี้ผมเข้าใจได้ นะผมเข้าใจได้ว่าเออ อย่าไปคาดหวังอะไรเลยนะแต่ถ้าเผื่อเป็นแฟนทีมเราเองเนี่ยก็ต้องคิดใหม่แล้วกัน คือห้ามมันคิดไม่ได้แต่ผมก็จะบอกแล้วกันว่าความคิดผมมันเป็นแบบเนี้ย นะเพราะนั้นก็ สู้ไปให้สุดครับในนัดสุดท้ายอยู่กับทีมแล้วก็ไปดูนะเราเองครับถือว่ามาได้แบบดีมากๆนะลบคำคอรหาไปหมดนะที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาล ว่าทุกคนไม่มองเราแล้วครับเพราะคิดว่าเราใส่สุดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้ว Arsenal ไม่มีวันกลับมาได้อีกแล้วเนี่ยใส่สุดนะเป็นได้แค่รองแชมป์แต่ปีนี้เราแม่งมาลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายซึ่งอะไรมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหรือบอกว่า เออมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกหนังมันเกิดขึ้นได้ครับจำได้ไหมเมื่อตอนปีไหนที่ตอนนั้นโรเบโตมันชินี่นะของแมนซิตี้อ่ะ เออเขาก็ แมตช์สุดท้ายกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ในขณะที่อีกสนามแมนยูไปเยือนหรือไงเนี่ย นะแล้วก็ เขาเตะกับทีมควีนส์ปาร์คตอนนั้นตกตกชั้นไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ไปมากว่าจะได้ประตูชัยในวินาทีสุดท้ายของกุนอาเกโรนะครับถ้าใครจำได้นะ ควีนส์ปาร์คมาดีนำก่อน สองศูนย์ นะนำก่อน สองศูนย์ จนมาได้นาทีสุดท้ายอ่ะ กระทั่งสนามของแมนยูตอนนั้นน่ะโอ้ย อ่าแมนยูไปเยือนนะน่าจะไปเยือนหรือเปล่าผมจำไม่ได้ขออภัยนะแต่ว่าเขาเฮกันแล้วอ่ะ อ่าทางแมนยูเฮกันไปแล้วอ่ะจนกระทั่งอากูโรอ่ะกุนอากูโรนะครับไปยิงในนาทีสุดท้ายอ่ะที่ถอดเสื้อวิ่งอ่ะ อ่าถึงแบบพิซิตี้พลิกกลับมาชนะแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้อ่ะ <laughs> โอ้นั่นแหละครับก็ถึงว่า อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ในนัดสุดท้ายแล้วก็ มันก็ต้องลุ้นกันต่อ <laughs> นะครับก็คงไม่มีอะไรนะตอนเช้านี้ใครจะว่าน้อยๆผิดหวังมันก็ไม่เสียใจละครับมันอาจจะเสียดายเล็กน้อยในกรณีที่ว่าเราไปหลุดพลาดกันเองก็เข้าใจนะแต่สิ่งที่ นักเตะทำให้เราเห็น มันเป็นอะไรที่มากกว่าที่เราจะมานั่งเสียใจครับ การพัฒนาความทุ่มเทของนักเตะ หลายคนเล่นลงเล่นทั้งๆที่เจ็บ มันก็เป็นอะไรที่มากกว่าเราที่จะต้องไปเสียใจกับทีมเราที่จะต้องไปเสียใจกับนักเตะเพราะนั้นก็ ต่อยอดต่อนะครับสมมุติว่ามันมาได้แค่นี้นะปีหน้าเราเองอ่ะต่อยอดต่อได้เลยนะครับเพียงแค่หา หานักเตะคนไหนมาเพิ่มเท่านั้นตามตำแหน่งอาจจะเป็นหน้าเป้าสักคนหนึ่งอาจจะเป็นกลาง อีกสักคนหนึ่งหรือจะเป็นตัวริมเส้นที่มาช่วยแบกเบาภาระบุกโยซาก้าไว้อีกสักคนหนึ่ง แล้วก็เดินหน้าต่อเลยนะแต่ขณะที่อีกหลายๆทีมยังหาจุดลงตัวไม่ได้ อีกหลายๆทีม ต้องรอคนใหม่เข้ามาแล้วไม่รู้คนใหม่เข้ามาจะเป็นยังไงอีกหลายๆทีมมีการท้อแท้สิ้นหวัง นะท้อแท้สิ้นหวังหมดพลังครับสนามเสนมก็มีน้ำตกรั่วแต่อู้หลายหลายทีม มี เหตุการณ์มีอะไรที่จะต้องทำมากกว่า Arsenal ครับเปิดฤดูกาลเดี๋ยว Arsenal ปิดทัวร์นะแล้วก็เปิดฤดูกาลลุยต่อเลยตุ้มตุ้มตุ้ม นะครับและถ้าเผื่อสมมติว่า แมนซิตี้ ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเดี๋ยวอ่าคอมมูนิตี้ชิลเราก็เจอกับแมนซิตี้อีก <laughs> ก็ไม่เป็นไรในโลกลูกหนังจบปีก็เชียร์กันใหม่ถูกป่ะเหมือนกับช่องที่ฮวยครับเดี๋ยวกำลังจะจบซีซั่นสองแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันก็จบซีซั่นสองแล้วนะครับจบ เอฟ เอ คัพก็ถือว่าจบซีซั่นสอง เดี๋ยวซีซั่นสามดูกันว่าจะเอาต่อมามาจะทำต่อหรือไม่ต่อเดี๋ยวก็ว่ากัน <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากันนะมันก็เป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับมีเกิดมีดับนะมีดีใจมีเสียใจมีชนะมีแพ้ มันได้ ตลอดอยู่ที่เราจะอยู่กับมันยังไงให้มันมีความสุขมากกว่านะครับเดี๋ยวคืนนี้โอ้โหคืนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ครับเราได้สี่ทีมไปลุยแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วนะอังกฤษได้สี่ทีมแล้วก็คือแมนซิตี้ Arsenal ลิเวอร์พูลและยินดีกับพี่อูไนเอเมรี่ด้วยครับนะแอสตันวิลล่าได้กลับไปเตะในถ้วยใหญ่สุดของยุโรปนะโอ้โหหลังจากที่วิลล่า เป็นอดีตแชมป์เก่าปีแปด แปดหนึ่งหรือแปดสองเนี่ย แมตช์ชิงเขาชนะแอสชนะบาเยิร์นมิวนิกนะชนะบาเยิร์นมิวนิกนะโอ้โหคิดดูแล้วกันปิตวิทปิตวิทนะแล้วก็ยินดีกับแอสตันวิลล่าด้วยที่ได้ไปแล้วนะครับส่วนสเปอร์ นะสเปอร์เนี่ยได้ไปยูโรปาลีก อ่าวันนี้เดี๋ยวนิวคาสเซิลต้องบอกอย่างนี้ นิวคาสเซิลจะเตะตัดกับแมนยูฟอนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับนิวคาสเซิลจะเตะตัดกับแมนยูและไบรตันจะเตะกับเชลซี นิวคาสเซิลวันนี้ถ้าชนะแมนยูได้ นะถ้าชนะแมนยูได้เนี่ยแทบจะการันตีในการที่จะไปเตะ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ ถ้วยเล็กนะแล้วก็มีลุ้นเล็กๆถึงขนาดที่ว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดสเปอร์เหมือนกันในการที่จะไปเตะ ยูโรปาลีกเพราะสเปอร์ตอนนี้ มีแต้มตามนำหน้าตัวของนิวคาสเซิลอยู่หกแต้ม นะแต่ว่านิวคาสเซิลแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดวันนี้ถ้านิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลขยับขึ้นไปเป็นหกสิบแล้วลูกได้เสียเขาดีกว่าสเปอร์นะครับก็มีสิทธิ์มีลุ้นมีเบียดเหมือนกันนะสำหรับตัวของนิวคาสเซิลนะครับส่วนเชลซีนะเชลซีวันนี้ถ้าเบื่อบุกไปชนะไบรตันได้ก็จะทำให้โอกาสในการที่จะไปลุ้นอ่า ยูโรปาหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ก็ยังคงมีอยู่นะก็นั้นก็โอ้ยมันเป็นอะไรที่สนุกสนานจริงๆนะครับในช่วงนี้นะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอ่ะมาในรายของ Arsenal เรา เดี๋ยวมีข่าวนะทางเดอะมิลเลอร์เขาประเมินสถานการณ์ เดอะมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษสื่อใหญ่เลยได้ประเมินสถานการณ์ สำหรับ Arsenal ในการที่จะ เคลื่อนไหว ในช่วงของปิดฤดูกาลอันนี้เรามองข้ามเรื่องของแชมป์อะไรไปก่อนนะแชมป์หรือรองแชมป์ว่ากันอีกทีในวันอาทิตย์ก็บอกแล้วอะไรเกิดขึ้นได้ก็ยอมรับได้นะครับ อา Arsenal เองอ่ะน่าจะมีการเคลื่อนไหวและเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ สำหรับในการที่จะผองถ่ายเปลี่ยนถ่ายนักเตะ ในฤดูกาลหน้าต้องยอมรับนะครับ ถ้าเราได้เห็นเราจะเห็นนักเตะสิบเอ็ดคนเนี่ย ลงสนามตลอดเลย ตลอดเลยนะครับ หลับตานึกขึ้นได้เลยนะอ่าลายย่าเบนไวท์มากันเยสซาลิบาทาเครุโทมิสูแมกกาชินโก้นะโทมัสปาเตจอร์ดินโยมาตินเอเรนการ์ด วิคาวดิคันไลบุกโยซาก้าทอสซามาติเนลี่คลายฮาแวตแล้วก็คาเบนเจซุสนี่คือกลุ่มนักเตะที่ลงสนามตลอดเวลา หมุนเปลี่ยนตลอด ที่เหลือเราแทบไม่เห็น โดยเฉพาะช่วงท้ายเนี่ยที่เหลือแทบไม่เห็นลิสเดลสันนี่หายไปเลยเอมิสซิโรก็หายเอ็ดดี้เอเกเทียลงมาเป็นตัวบอลก็ย่องก็ยังนิดเดียวไฟโอวิลายิ่งแบบ ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดอะมิลเลอร์เขาคาดการณ์ว่า สถานการณ์ของ Arsenal ที่ต้องการที่จะต่อยอด นึกออกไหมครับต้องการที่จะต่อยอดในการที่จะ พุ่งเข้าหาความสำเร็จในปีหน้า ซึ่งเป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่งนะครับ จากงบประมาณที่เคยได้คุยให้ฟังครับ ทางพี่จอร์จโกเรนเก้มีข่าวแล้วว่าจะให้งบประมาณเท่ากับปีแล้วคือประมาณสองร้อยล้านปอนด์ในการที่จะให้พี่บิโกต้าจับจ่ายใช้สอยค้นหานักเตะ พอเขาเล็งเห็นแล้วว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยโอ้โหมันเข้าตาเข้าเหลือเกินมีอยู่รายเดียวที่ซื้อแล้วมีอาการบาดเจ็บ ก็คือในรายของยูเลียนทิมเบอร์นะอันนั้นก็ยังวัดไม่ได้เดี๋ยวมาวัดในปีนี้นะครับแต่ทั้งในรายของพี่ข้าวดิคันไลส์นะครับหนึ่งร้อยล้านแล้วก็ในรายของคลายฮาวเวตหกสิบเนี่ย ถือว่าเป็นการซื้อที่ถูกจุดนะเพราะฉะนั้นเขาก็ ให้เครดิตแหละให้เครดิตในการทีมซื้อในเมื่อวานดัมบี้เอดูนะทีมสเกล ก็จะให้งบเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ต้องมีการ ถ้าจะเอาเข้าก็ต้องน่าจะมีอาการออกนะครับใครบ้างที่อยู่ในข่ายที่ Arsenal พร้อมรับ พร้อมรับฟังข้อเสนออ่าพร้อมรับฟังข้อเสนอของทีมอื่นนะครับ เอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทีย เป็นคนแรกแน่ๆเป็นรายชื่อ list แรกที่พร้อม Arsenal พร้อมนะครับที่จะรับฟังข้อเสนอมีทั้ง นิวคาสเซิลอยากได้อ่านิวคาสเซิลอยากได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะ เอมิลสมิธโลครับถึงแม้ว่าใจอยากจะเก็บแต่ว่าเมื่อดูสถานการณ์ดูอะไรตรงเนี้ย อืม โอกาสไปโอกาสอยู่มีเท่าๆกัน นะเอมิลสมิธโลครับแอรอนแลมเดลนะแอรอนแลมเดลเนี่ยแล้วก็ Arsenal มีข่าวว่าจะไปดึงผู้รักษาประตูมา <laughs> โอ้มีข่าวเยอะอย่างว่าเชดนี่มีทั้งเดวิดเดเคอาร์อะไรพวกนี้นะ <laughs> เอามาเป็นตัวสำรองของดาวิดไลยานะแอรอนแลมเดลคงจะต้อง ถ้า ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองใน ทีมชาติคงจะต้องดิ้นรนหาทีมใหม่ละพูดง่ายๆตรงๆอ่ะถ้าเป็นเราเราก็คงจะต้องนะขยับขยายละเพราะว่าตัวเขาเองก็มีฝีมือคนหนึ่งสำหรับแอรอนแลมเดลครับคีแรนเจนี่ที่ยืมไปจากเรอัลโซเซียดาดครับ ไปอยู่สเปนมาหนึ่งปีนะก็เจ็บมั่งลงมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็ ก็เป็นอีกคนนึงเพราะตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาสัมภาษณ์เขาบอกเขาก็ยังไม่รู้อนาคตเลยเพราะว่ากลับไปมองก็โอ้โหตำแหน่งก็เต็มไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้พูดแบบตรงๆนะไม่ต้องมาบอกโอ้เก็บวงเก็บอันนี้เป็นเรื่องของเขาของเขาที่เขาจัดการไอ้ใจอยากให้ใครเก็บไว้รักใครชอบใครมันเป็นเรื่องของเราแต่ว่าจริงๆนะถ้ามันจะต้องไปจริงตามวิถีทางฟุตบอลก็เป็นเรื่องที่ทีมจะต้องบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเคียรันเทนนี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะ ไม่ได้อยู่กับทีมต่ออัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เอโลกองกานี่ยืมไปลูตันหรือเปล่า ใช่ไหม เออนะนั่นน่ะยืมยืมไปเล่นแล้วก็รู้สึกว่าก็ ทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าดูแล้วกลับมาก็ไม่น่าที่จะมีตำแหน่งในใน Arsenal นะนะก็ดูแล้วมันคงได้แค่นี้จริงๆนะพูดแบบตรงๆไม่ได้แบบมาบูลลี่นักเตะนะแต่เมื่อมันมาได้แค่นี้จริงๆก็คงต้องยอมรับนะครับนูโน่ตาวาเรสอีกคนหนึ่งครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ Arsenal พร้อมรับฟังข้อเสนอถ้ามีคันมีทีมไหนให้ความสนใจนะสำหรับนูโน่ตาวาเรส ลิสเนลสันอีกคนหนึ่ง ไอ้หนูคนนี้ก็สามารถที่จะไปเล่นกับทีมทีมเล็กๆได้นะอ่ะพูดถึงนะเผื่อ อ่ามีทีมไหนสนใจแล้วก็ข้อเสนอที่แบบ พอฟังได้ win-win ก็มีโอกาสนะขณะที่บังโมครับโมเมดเอเลนี่ก็คงจะหมดสัญญาในปีนี้แล้วก็มุ่งหน้าทำ Academy ของเขาที่เขาเปิดขึ้นมานะที่เคยออกข่าวที่เคยนำมาเสนอหลายครั้งนะเขาก็เปิดเป็น Academy พร้อมกับป้อน ป้อนนักเตะให้กับสโมสรต่างๆนะก็เขาก็เอาดีทางด้านนี้ไปแล้วนะสำหรับบางโมโมเมดอันนี้เซดริกซูเรสครับก็สัญญาก็หมดปีนี้นะก็คงจะต้องแยกย้าย bye bye ไม่รู้จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าหรือว่าจะต้อง กลับไปโปรตุเกสอะไรประมาณนี้ก็คงแล้วก็มีเจ้าหนูอาร์เธอร์ออกอนโกอีกคนหนึ่งก็กำลังจะหมดสัญญาก็ดูแล้วไม่น่าจะได้รับการต่อสัญญานะครับนี่ก็มีอีกหลายคนนะ เอ็นเจเทียสมิธโลแลมเดลเทนี่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะทำเงินได้ นะอาจมีอาจที่จะทำเงินได้เพราะว่า รายชื่อทั้งหมดเนี้ยยังขายได้อยู่นะ เอ็นเคเทียเนี่ยทีมเล็กๆนะอาจจะต้องการได้นิวคาสเซิลต้องการไหมทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องการไหมผมว่าเขาก็ยังพอมีฝีมืออยู่เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะสอดแทรกในทีม Arsenal ได้สมิธโลนะครับแลมเดลเทียนี่เนี่ยคือ สี่ห้า คนที่ น่าจะใช้คำว่าน่าจะทำเงินให้กับสโมสรได้ในการที่จะมาระดม นะบวกกับ budget ก้อนหนึ่งแล้วก็ระดมเงินจาก การขายนักเตะเนี่ยเพื่อที่จะต้องมาหาอีกสักประมาณสามตำแหน่งหรือไม่นะสามตำแหน่งหรือไม่ หาหน้าเป้าสวยๆ นะหามิดฟิลด์กึ่งปีกเก่งๆมิดฟิลด์ตัวกลางสนามตัวรับหรือตัวรุกก็ได้อีกสักคนเก่งๆนะแล้วก็ผู้รักษาประตูที่พร้อมจะมา spare ดาวิดลายาอีกสักคนหนึ่งนี่คือสี่ตำแหน่งที่ผมว่ามองว่าเราน่าจะควรมีแล้วก็ก็ต้อง ผมว่า ทางบอร์ดบริหารทางพิต้าอะไรเองเขาก็รู้แหละว่าควรจะต้องทำยังไงควรจะต่อยอดยังไงให้ให้กับทีมเพื่อให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในการที่จะเราจะลุยศึกปีหน้าปีนี้เราแข็งแกร่งแต่ยังแข็งแกร่งไม่พอนะแข็งแกร่งยังแข็งแกร่งไม่พอเก่งแต่ยังเก่งไม่พอเท่าที่เห็นเพราะว่าเราพลาดกับทีมเล็กฤดูกาลนี้เราพลาดเราแพ้ไปห้าแมตช์ เราแพ้ไปห้าแมตช์นะแล้วก็เป็นการแพ้ให้กับ กับทีมแบบ ที่ไม่ควรแพ้ <laughs> พูดตรงๆเราแพ้ให้กับทีมที่ไม่ควรแพ้นะแพ้ให้กับฟูแล่ม อืมแพ้ให้กับ วิลล่าอย่างเงี้ยซึ่งเรามาแพ้กับวิลล่าแพ้วิลล่าคาบ้านประมาณเนี้ยนะแล้วก็ อะไรอีกอะนั่นแหละที่เราหลุดไปหลายๆหลายๆแมตช์อะซึ่งเป็นเป็นอ่าแมตช์ที่เราไม่ควรหลุดแต่ว่านั่นมันก็แสดงให้เห็นถึงความความแข็งแกร่งความยืดหยุ่นของ ของนักเตะของเรานะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนแล้วกันเนี่ยเราแข่งไปสามสิบเจ็ดชนะยี่สิบเจ็ดชนะเยอะนะครับ ชนะนี่เป็นสถิติสูงสุดแล้วของ Arsenal ที่ชนะในพรีเมียร์ลีกในรอบหลายๆปีเนี่ยนะแล้วก็แต่ว่าเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปถึงห้านี่แหละครับการแพ้เนี่ยก็ถือว่า พอสมควรแม้ว่าเราจะไม่แพ้ในทีม Big Six เลยนะ เราจะไม่แพ้ในทีม Big Six แต่เราไปหลุดแพ้กับทีมแบบ ที่ไม่ควรแพ้วันนั้นก็คงจะต้องนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำมาให้เราต้องมา ดิ้นรนเอาในนัดสุดท้ายก็ ประสบการณ์ล้วนๆอ่ะซิตี้เองก็แพ้แค่สามแมตช์ <laughs> ครับก็คงประมาณนี้นะเอามาคุยกันแล้วก็มาทักทายกันทุกวันแล้วกันให้ถึงความคืบหน้าแล้วก็ ความน่าจะเป็นนะเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับก็ ทำยังไงได้ในเมื่อผลการแข่งขันของคู่ที่เราคาดหวังไว้มันไม่เป็นใจก็ต้องยอมรับ ยอมรับไม่ได้ อยู่กับสถานการณ์ให้ได้อยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วกันนะคงประมาณนี้นะสำหรับช่องนี้ครับจะไม่มีการมาด่ามาอะไรนักเตะนะผมผมไม่ชอบเพราะผมบอกแล้วไงว่า ผมเห็นวิธีการเล่น ผมเห็นความทุ่มเทของนักเตะนะผมเห็นการเป็นทีมเวิร์กเมื่อวานนี้ในจังหวะหนึ่งที่ มีภาพมีคลิปนะมีภาพมีคลิปจังหวะที่นักเตะของแมนยูเจ็บหรือไงเนี่ยแล้วก็พิต้าเนี่ยเขา ถือโอกาสเราจะเราจะสังเกตได้หลายๆครั้งว่า พี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย จะใช้โอกาสในการที่ไม่ว่าจะเป็น ช่วงบอลออกมีการเกณฑ์เกิดเหตุอะไรในสนามเนี่ยเขาจะเรียกนักเตะขึ้นมาทันทีนะครับนี่ก็คือภาพ เขาให้มาดูเปรียบเทียบเราระหว่างแมนยูนะเปรียบเทียบเราระหว่างแมนยู ช่วงนั้นพี่ต้ากวักมือเรียกเลยนักเตะรู้สึกแมนยูมีใครไม่รู้เจ็บอยู่ในสนามเนี่ย พี่ต้ากวักมือเรียก พอกวักมือเรียกเสร็จปั๊บเนี่ยนักเตะทุกคนวิ่งมา และไม่ใช่เฉพาะพี่ต้าครับสตาฟโค้ชทุกคนนะผมใช้คำว่าทุกคนนะเดินมาอยู่ข้างสนามหมดตัวของโค้ชผู้รักษาประตูก็เดินออกมาด้วยแล้วกวักมืออรบิตายา และกวักมือแบบกวักมือแบบกวักแบบเร็วนะนะบอกคล้ายๆลักษณะมึงรีบมาอะไรประมาณนี้นะรีบมาไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบรายาจะเอื่อยอะไรผมก็ไม่เห็นนะแล้วก็รายาก็รีบวิ่งมา คือทั้งแผงทั้งสตาฟเลยออกมายืนริมสนามแล้วทุกคนเข้าไปคุยในแต่ละคน เข้าไปคุยในแต่ละคนก่อนที่จะมาฟังพี่ต้านี่แสดงให้เห็นถึงการเอาใจใส่ต่อเกม การมีส่วนร่วมกับสตาฟโค้ชตลอดเลยนะในขณะที่ผมขออนุญาตนะครับ ในขณะที่แมนยูเองอ่ะมีเอริกเทนฮากเดิน แงมออกมา <laughs> นะ นักเตะก็เดินเข้ามากินน้ำแบบลักษณะเหมือนกับเราเข้าใจนะ ความไม่มีชีวิตชีวามันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวห้องเราญาติมีถ้าของสักวันจัดคอนเทนต์ของแมนยูว่าเกิดอะไรขึ้นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะโอ้ตั้งแต่ เออก็พระศุกร์เศร้าพระศุกร์สุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะตรงนี้เนี่ยเราได้เห็น ทีมสำเร็จของอาร์เซนอลนะเพราะว่าพร้อมที่จะไปต่อได้ในฤดูกาลหน้าจริงเพราะนั้นก็มีความสุขกับทีมสำหรับผมนะจริง ผิดหวังมาตั้งกี่ปีแล้วนะถ้าเผื่อปีนี้อาจจะต้องจบด้วยรองแชมป์ก็ไม่เป็นไรปีหน้าว่ากันใหม่ใช่ไหม <laughs> เอาตัวก็แค่นั้นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลย วันนี้วันหยุด ได้หยุดเดี๋ยวก็คงจะได้รีแลกซ์อะไรสักหน่อยละกันนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม <laughs> สวัสดีครับ